สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ที่เรื้อรังเป็นประจำเห็นบอกเป็นความดันโลหิตสูง
ก็ ครับผม
แล้วก็อะไรมีอาการหวัด
เป็นหวัด ครับ
เป็นง่าย
ง่ายประจำอาทิตย์ละ 2-3 วันนะอาทิตย์หนึ่งอะครับ บางทีมันเจออากาศเจอฝุ่นแล้วก็อยู่โรงงานประกอบรถยนต์นะครับ
ครับ
แล้วก็ควันละอองมันเยอะ ถึงทางบริษัทเขาจะมีตัวดูดอะไรก็
จะมีหน้ากากกันฝุ่น
มันก็ยังเข้าได้อะนะ
ก็เลี่ยงไม่ได้
ครับ
เป็น 2 ถึง 3 ครั้งต่อสัปดาห์
ครับผม
เป็นมากี่ปีฮะ
เดี๋ยว2 ปีกว่าแล้วก็มาทานลองได้บิมตัวเนี้ยเห็นภรรยาทาน ภรรยาเป็นหนัก เราเป็นแค่นี้ก็ลองมาทานดูแล้วมันดีขึ้นทุกวันนี้ก็เป็นหวัดก็ไม่มีแล้วไอ้ความดันโลหิตสูงเคยไปหาหมอ180อะครับ
ครับ
หมอบอกอย่างนั้นนั่งพักก่อน แล้วไปวัดใหม่อีก
วัดใหม่
นั่งพัก5 นาทีไปวัดใหม่
ก็ยัง180
มันก็ยังเหมือนเดิมคือมันไม่ลด หมอก็เลยให้ยามากิน
ทรมานรำคาญไหมฮะ
มันรำคาญมากเลยครับ
อยู่ดีจะทำงานก็จามก็ไอ
ครับ
จะเปลี่ยนงานเอาไหม
<laughs> คงไม่ไหวแล้วคงไม่มีใครรับแล้วอายุเยอะแล้วครับ อย่างน้อยเราก็ต้องอยู่ตรงนั้นยันเกษียณนั่นแหละ
อ๋อ <laughs> แล้วความดันมันมาจากสาเหตุอะไรทราบไหม
ความดันน่าจะมาจากการเข้ากะนานๆเป็นเดือนนะครับช่วงระยะหนึ่งพักผ่อนคือเดือนหนึ่งเนี่ยคนแค่เต็มที่2 อาทิตย์นี่ก็ เรื่องพักผ่อนนี้ก็จะแย่แล้วครับคือนอนไม่หลับ
เดี๋ยวหน้าที่การงานของคุณสอนนี่ทำอะไรบ้างฮะ
ก็ประกอบรถยนต์ครับผม
เข้างานกี่โมงฮะ
เข้า8 โมง
เข้า 8 โมงเช้า
ถ้าออก2 ทุ่ม
พักกลางวันกี่โมงฮะ
ก็ชั่วโมงหนึ่งครับผม
พักกลางวันเที่ยง
เที่ยง
ออก 2 ทุ่ม
ครับ
แล้วเข้างานใหม่อีกที
ถ้าก็คือ มี2 ผัดนะครับผัดหนึ่งก็คือกลางวันอยู่กลางวันเดือนหนึ่ง แล้วถ้าเข้ากลางคืนก็ไปอยู่กลางคืนอีกเดือนหนึ่งอ่ะ ก็คือช่วงอยู่กลางคืนนี่แหละมันทำให้เรานอนไม่หลับ พอออกกะมาบางที พักผ่อนไม่เพียงพอ คือพอจะหลับหน่อยแล้วเด็กวิ่งแล้วเดี๋ยวลูกคนนู้นร้องแล้วเพราะมัน <laughs> อยู่ในชุมชนนะครับ มันก็เลยทำให้เรานอนไม่เต็มที่
โอ้โหมันเกิน 8-9 ชั่วโมงด้วยนะ
ก็ทำโอต่อนะครับถ้าเข้ากลางคืนก็คือเข้า2 ทุ่ม
อ๋อ
แล้วก็ไปออก8 โมงเช้า
โอ้นี่ต้องขอบคุณนะ
ก็ วนกันอยู่อย่างเงี้ย
ต้องขอบคุณคุณสอนนะพวกเรามีรถใช้เพราะพวกคุณเนี่ยต้องเสีย <laughs> สุขภาพขนาดนี้นะเขาเร่งผลิตนะมันผลิตไม่ค่อยทันนะ
ครับ เพราะมันรถคือต้องการส่งลูกค้ามันส่งไม่ทันอ่ะพวกอีโก้คาร์นะครับ
อืมอืม เราก็เลยเครียด
ครับมัน
เครียดด้วยความดันขึ้นด้วยเพราะพักผ่อนน้อย
ก็ความดันขึ้นพักผ่อนน้อย
จันมีทางออกไหมฮะเวลาที่คนต้องพักผ่อนน้อยแล้วก็ต้องทำงานอยู่ในสภาวะที่ อดหลับอดนอนทำงานหนักๆ
ทางออกก็หาเจอแล้วเนี่ยครับ
<laughs>
ก็ดีนะครับที่ผมได้มาทาน บิมตัวนี้
อืม
ก็เห็นภรรยากินของภรรยานี่หนัก
เห็นภรรยาทานก่อน
ทานก่อนไงทาน
แล้วเขาหาย
หายไปแล้วเราแล้วเป็นแค่นี้เราลองมาทานดูมันจะไม่หายเหรอ
คุณก็เลย
ก็ลองเอาจากภรรยาก็มาทานร่วมกันแล้ว
สีอะไรฮะทานสีอะไร
ผมทานสีเขียวอย่างเดียวครับผม
เช้ากี่เม็ด
เช้าออกกะมาคือทานก่อนนอนออกกะ 7 โมงเช้านี่ผมทานแล้ว
อืม
พอ8 โมงออกกะมาถึงบ้านก็ประมาณสัก8:30เกือบ9 โมงแล้วก็ ทานข้าวเสร็จก็หลับเลย
วันละ
อ๋อก็คือนี่ถ้าเข้ากะกลางคืน
ครับ ครับผม
อ่าฮะ
เช้า1 เม็ดก่อนนอน1 เม็ด
ครับ
2 เม็ดวันละ2 เม็ด
2 เม็ดครับ
คือเขาก่อนนอนเป็นตอนเช้า
เพราะมันไม่มีเวลาเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย พฤติกรรมแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าพอเช้าปุ๊บบางคนนอนเช้าก็กินตอนเช้านั่นเป็นมื้อก่อนนอน
ครับผม
นะฮะ เสร็จแล้วทานอยู่นานแค่ไหนจนรู้สึกว่า
ทาน2 อาทิตย์แรกก็รู้สึกว่าอาการมันจากเราหลับไม่สนิท
ครับ
เพลีย
อืม
พอเราทานบิมตัวนี้เข้าไป มันก็หลับดีไม่ได้สนใจว่าเด็กจะร้องหรือใครจะวิ่งอะไรแล้วก็คือ จากหลับ 8:30 9 โมงนี่หลับแล้วยันไปถึง5 โมงเย็นตื่นมาทานข้าวเสร็จก็ไปทำงานต่อ
เอาแสดงว่าบิมนี่ทานเข้าไปแล้วหูไม่ค่อยได้ยินอะไรเหรอฮะ
ก็มันหลับสนิทนะครับก็ไม่ได้สน
อ๋อคือหลับสนิทนะฮะ
มันหลับสนิทแล้วเรา
คือมันหลับสนิทนะฮะ
ไม่ได้เสียงดังอะไรก็ไม่รู้แล้ว
คือหลับลึกอ่ะ
ก็คือหลับ
ทำให้ร่างกายพักผ่อนได้เพียงพอ
ครับคือก็คือพักผ่อนเต็มที่เลย
อ่าฮะเสร็จแล้วทานอยู่นานจน
ก็ประมาณ1 เดือนก็อาการตัวนี้หายไปแล้ว
ความดันใช่ไหม
ครับความดันทั้งหวัด ก็ไม่มีครับ
เหลือเท่าไหร่ฮะ
ทุกวันเนี่ย
ความดันเหลือเท่าไหร่ครับ
ความดันปกติ90 120ครับผม
90 120ก็ลงมาเยอะนะฮะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวถามอาจารย์นิดหนึ่งครับว่าการพักผ่อนน้อยเนี่ยมันมีผลเกี่ยวพันกับเรื่องของ ระดับความดันด้วยไหมฮะ
ค่ะ เพราะว่าความดันของเราเนี่ยมันก็ถูกควบคุมที่สมองใช่ไหมฮะ แล้วถ้าสมองไม่ได้พักผ่อน นะฮะ
ครับผม
แล้วก็มันก็จะมีความเครียดด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
คือถ้าพักผ่อนน้อย ความเครียดก็จะเกิดขึ้นซึ่งเราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีความเครียดเกิดขึ้นอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้ความดันมันเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ ความเครียดนี่เป็นสาเหตุของโรคหลายๆโรคนะครับเพราะฉะนั้นจำเอาไว้ว่าอย่าเครียดนะครับ หวัดก็หาย
ครับผมหายครับ
ภูมิแพ้ก็หาย ตอนนี้ทำงานอยู่เพื่อนๆตกใจไหมฮะ
เพื่อนๆก็ถามว่าได้ยาอะไรมาทาน
อืม
ผมก็บอกว่ามีบิมตัวเนี้ยมีบิมเอากระปุกไปให้เพื่อนดูเพื่อนก็ ส่วนมากเขาไม่ค่อยเป็นอย่างผมมีเพื่อน เป็นน้อย ก็บอกว่า เดี๋ยวจะลองดูเอามาลองมาทานดูตอนนี้กำลังหาแนะนำเพื่อนอยู่ครับ
ครับ ก็เอาของดีไปให้เพื่อนด้วยนะครับก็จะได้ทุกคนจะได้มีสุขภาพแข็งแรงทุกวันนี้มีความสุขดี
ครับผม ครับ 100%
100% นะฮะอาจารย์ครับ
ครับคุณต้นครับผมว่าหลายๆคนที่เข้ามาวันนี้ครั้งแรก คงจะงงสงสัยนะฮะมันเป็นไปได้ยังไงไอ้หมอนรองกระดูกกับจมูกมันเกี่ยวข้องกันยังไงแล้วทำไมกินแคปซูลคล้ายๆกันแล้วก็
ครับ อ่า
หายไปด้วย
ครับ
สำหรับท่านที่เข้ามาฟังครั้งแรกประเดี๋ยวผมมีการบรรยายในเชิงลึกกันนะครับ อาการผิดปกติในร่างกายของเราเกิดขึ้นจากสภาวะภูมิคุ้มกัน ไม่สมดุล ซึ่งควบคุมโดยเม็ดเลือดขาวนะครับเม็ดเลือดขาวสำคัญสำคัญ4ชนิดที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราปรับเปลี่ยนไปก็มี TH1 TH2 TH17 แล้วก็ Treg 4 ตัวนะครับภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นสมดุลเนี่ย
ครับ
เม็ดเลือดขาว4ชนิดเนี่ยต้องทำงานควบคู่กันอย่างสมดุลแล้วตัวมันเองมันก็ต้องไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปด้วยนะครับอย่างกรณี ของคุณ น้องผู้ชายนี่ชื่ออะไรนะคุณสอนทั้งอาการความดันสูง
สอน ครับ
แล้วก็อาการภูมิแพ้มันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่า
ภูมิแพ้
TH2
มากเกิน
มีมากเกินไปต้นตอเดียวกัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ไอ้สีเขียว มันกินเข้าไปแล้วมันก็จะไปเพิ่มเม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งซึ่งจะไปกด TH2 TH2 ก็อยู่ในระดับปกติอาการทั้งหลายแหละก็หายไป
ครับ
และนอกจากนี้แล้วมันยังมีการเพิ่มเม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่า Treg คือตัวควบคุมฮะ Reg ตัวนี้คือ regulator
ครับ
เมื่อมันเพิ่มขึ้นมาแล้วอะไรที่มันเยอะไปอย่าง TH2 เยอะไปก็จะถูกควบคุมให้มันอยู่ในระดับปกติแล้วอาการก็หายไป
อืม
และวิธีการอย่างนี้เป็นวิธีการดูแลสุขภาพด้วยวิธีการธรรมชาติจริงๆ
ครับ
เพราะผลิตภัณฑ์ของเราก็ไม่ใช่ยาก็ทำจากถั่วเหลืองงาดำฝรั่งบัวบกอะไรอีกอย่าง
อืม มังคุด
มังคุดกำลังทดสอบว่าจำได้หรือเปล่า
<laughs> เล่นเอามังคุดไปไว้หลังสุดเลย
ก็เป็นสิ่งที่พวกเรากินกันมาตลอดนะฮะก็เพียงแต่เราสกัดออกมาจะเอาสิ่งที่ดีออกมาแล้วก็ผสมกันลักษณะเสริมประสิทธิภาพ
เกือบแล้ว ครับ
แล้วก็เข้าไปในร่างกายกินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
ให้มันปรับทำงานอย่างสมดุลทีนี้ทำไมมีสีเขียวทำไมมีสีชมพู ผมก็เปลี่ยนวิธีการสกัดนะครับ เพื่อให้มันมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันเล็กน้อย เพื่อจะตอบรับกับอาการแต่ละอาการ เพื่อไปพูดกับไปคุยกับเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดนะฮะให้มันเพิ่มให้มันลดตามที่เราต้องการ แล้วเราก็สามารถปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราสมดุล
ครับ
เมื่อร่างกายของเราสมดุลด้วยภูมิคุ้มกัน เราก็ มีชีวิตอยู่ถึง100 ปีอย่างมีความสุข
ใช่นะครับสุดท้ายร่างกายแข็งแรงก็รักษาโรคต่างๆให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณคุณบัวแวงกับคุณสอนมากครับขอบคุณมากครับในช่วงนี้นะครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ